ใครปฏิบัติตนตามมารยาทชาวพุทธได้เหมาะสม ชีวินยืนประสานมือไว้ด้านหน้า และก้มศีรษะลงเล็กน้อยต่อหน้าพระภิกษุ ข้อใดไม่ใช่ผลดีที่เกิดจากการสวดมนต์ ร่างกายสมบูรณ์ การแผ่เมตตาควรเริ่มขึ้นเมื่อใด หลังสวดมนต์ การปฏิบัติศีลห้าส่งจะส่งผลดีอย่างไร ได้รับความสุข